นายท่าน นายท่าน นายท่าน
อาชายมีอะไรเหรอ
ข้าได้ยินหัวหน้าเชอบอกว่าไม่เจอคุณชายปีที่สถานีรถไฟในฮ่องกงเนอะ
ว่าไงนะ ไม่เจอคุณชายปีทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
หัวหน้าเชอบอกว่าเขาส่งเจ้าหน้าที่ไปรอที่สถานีรถไฟฮ่องกง แต่ไม่มีใคร พบคุณชายปีสักคน
อาปีเป็นคนฉลาดเขาคงไม่รู้ตัวว่าตัวเองไม่เป็นไรแล้ว คงคิดว่าเจ้าหน้าที่จะไปจับเขาก็เลยแอบหนีไป
หนีไปแล้วเหรอ แล้ว พวกเราจะทำยังไงดีล่ะ
เฮ้ยเขาเป็นคนฉลาดไม่น่าห่วงหรอก อาชาย
ครับ
รีบโทรเลขไปบอกอาชุนบอกว่าพี่ชายเขาไปฮ่องกงอาจจะไปหาเขาถ้าเขาเจอพวกเขาให้แจ้งเราทันที
อ๋อครับข้าจะไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ไอ้ลูกคนนี้หาเรื่องเดือดร้อนให้คนอื่น
นี่ ข้าถามตั้งหลายคนเขาบอกว่าไม่รู้จักต้าเป่าจะเจอเขาหรือเปล่า
โอ้เหรอกินนี่ไหมหมอนทอง ไม่เจอ
นี่มันเรื่องอะไรกันแน่
เขาว่า เราถูกหลอกแล้วแบบนี้
โดนหลอกเหรอ
เออ
ก็หมายความว่าเขาเอาของของเราไปหมดนะสิ
แม่แล้ว
โถ่
เย้ยเอาเฮ้ย
เอ้ยพระเจ้าคนเดียวเลย เมื่อกี้ก็ถามว่าจะให้เขาช่วยถือไหมจะบอกว่าได้ตอนนี้เป็นไงล่ะไม่เหลืออะไรสักอย่าง
เห็นว่าเขาอยากได้เงินพิเศษ ก็เลยช่วยเขาหน่อย
โอ้ช่วยคนอื่นเหรอ ตอนนี้ตัวเจ้าเองก็ยังเอาตัวไม่รอดยังคิดจะช่วยคนอื่น
แค่เสื้อผ้าไม่กี่ตัวซื้อใหม่ก็ได้ไม่เห็นจะเป็นไรนี่นะ
ซื้อเหรอเจ้ามีเงินซื้อหรือไง
เฮ้อเจ้าคงไม่บอกว่าเอาถุงเงินใบนั้นวางไว้ในกระเป๋าเดินทางใบเมื่อกี้ด้วยนะ อุ้ยหมดเลยไม่เหลือแล้วโอ้ ไปหาอาชุนกันเถอะ
เดี๋ยว
เฮ้อ
เจ้าบอกว่าไปหาอาชุนไม่ได้นี่
อ๋อถ้าไม่ไปหาก็นอนข้างถนนแล้วกันนะ
นี่ท่านลุง
ฮะ
เราตามหาคนที่ชื่อเหลียงชุนน่ะ
ตอนนี้ปิดเทอมไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนหรอก
งั้นเปิดเทอมเมื่อไหร่ล่ะครับ
ก็ วันจันทร์หน้าน่ะ
ว้าวยังเหลืออีกตั้ง4 วัน คุณชายปี เราต้องนอนข้างถนนจริงเหรอ
ผมไม่ต้องห่วงแล้วนะต้องมีวิธีแน่นอน
จะมีวิธีอะไรล่ะ หาคุณชายชุนไม่เจอเงินก็ไม่มีด้วย
ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะขอคิดดูแป๊บหนึ่งต้องมีวิธีแน่นอนนะ อืม อืมคิดออกแล้ว
ฮะ นี่คิดออกแล้วเหรอ
อืม
เร็วจังเลยอะ
ข้ามันฉลาดนี่ฮะ
<laughs>
โรงจำนำนี่แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้
คุณชายปี
เออ
นี่ก็คือวิธีของเจ้าเหรอ
แล้วจะให้ทำยังไงอะ
ไม่ได้นะคุณชายปี ก่อนแม่ข้าสิ้นใจมอบของให้ข้าเพียง2 ชิ้นเท่านั้นเอง ชิ้นหนึ่งก็คือป้ายหยก อีกชิ้นหนึ่งก็คือ
ก็คือยาทิพย์ที่เจ้าบอกนั้นใช่ไหมล่ะข้ารู้แล้วเจ้าเลือกเองก็แล้วกันนะถ้าไม่จำนำหยกชิ้นนั้นก็ต้องจำนำยาทิพย์นั่นเลือกเอาแล้วกัน
แต่ว่าข้า
อย่าแต่ว่าอีกเลยนะไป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 ถือว่าให้ข้ายืมวันหลังข้าจ่ายคืนให้เจ้าได้ไหม
เจ้าอย่าหลอกข้านะ
ข้าเลี้ยงปีไม่เคยหลอกใครให้จับได้ เอามา เร็วดิ
รับปากข้านะว่าเจ้าต้องไถ่มันคืนมา
ข้าบอกแล้วไม่เคยหลอกใครให้จับได้อ่ะ
โธ่เอ้ยเจ้าต้องสาบานก่อน
ใช่ สาบานว่าอะไรอ่ะ
ถ้าหากว่าไม่ไถ่คืนมาข้าขอให้เจ้า ถูกฟ้าผ่าตาย
โอ้โห โหดร้ายไปเปล่าเนี่ย ก็ได้ ข้าขอสาบานว่าวันหน้าถ้าข้าไม่ไถ่หยกชิ้นนี้กลับคืนมาให้เสี่ยมันโถแล้วก็ขอให้ข้าถูกฟ้าผ่าตายตายจริงๆด้วย พอใจยังอ่ะเอามาดิมาเร็วเอามาสิเร็ว
เอ๊ะ อันนี้
แม่ นี่คืออะไรเหรอ
นี่คือป้ายหยกของบ้านแม่ ตอนนี้มอบให้เจ้าแล้ว
มอบให้ข้า แล้วทำไมต้องมอบให้ข้าด้วยอะ
ว่าแม่ไม่มีของอะไรจะมอบให้เจ้า ก็เลยให้หยกชิ้นนี้กับเจ้า ต่อไปจะต้องรักษามันดีๆ ถือว่าเป็นของมั่น อย่ามอบให้กับคนอื่นเด็ดขาด เข้าใจไหม
ข้าเข้าใจแล้ว
เด็กดี
จำนำหยกชิ้นหนึ่งนะ
อุ๊ย
โอ้พวกเจ้าไม่ต้องรีบตัดสินใจหรอก ถ้าพวกเจ้าไปดูแล้วถูกใจ ก็ให้รางวัลข้านิดๆหน่อยๆก็พอ
คุณชายปี คุณชายปี
คุณชายปี
มีอะไร
เจอแล้วคนคนนั้นน่ะคนคนนั้นไง
ใครเล่า
โธ่ไอ้ตาเป่าไง
หาเฮ้ย
ต้าเป่าเฮ้ย
เฮ้ยหลบไปหลบไปหลบไปขอทางหน่อยขอทางหน่อยหลบไปหลบไปหลบไปหลีกไปหลีกไปหลบไปสิหลบไปเฮ้ย
ไปอ่ะ มาแหวกไปแถวนี้เอ้ยทางเขาเดินไม่ทางวิ่ง
ขอทางหน่อยขอทางหน่อยหลบไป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 
โอ๊ย ตามไม่ทันแน่
หลบไปหลบไปหลบไปขอทางหน่อยหลบไปหลบ้ไปสิ
เฮ ย นั่นเอ้าข้ามไปเฉยเลยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรคนนั้นโอ้ แน่
ของกินนะเว้ยเฮ้ย ไหนมันเฮ้ย
เย้
เอ้ย
เฮ้ยหลบไปหลบไปหลบไปขอทางหน่อย
อะไรแล้ววิ่งย้อนมาอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
เอาเฮ้ย เอา
หลบไปหลบไป อย่าขวางทาง
อ้าว ทั้งวันแล้ววันนี้เอาเข้าไป
เอา คนกำลังกินกันอยู่
โชว์เข้าไปโชว์เอาเหรียญทองไหมจะให้
เอา แน่
บอกรัก มันข้ามความรักของเราเฉยเลย
หลบไป
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหขอบใจนะ
เฮ้ย
หลบไปหลบไปหลบไปขอทางหน่อยอย่าขวางทาง
มาอยู่นี่ละเว้ย
เจ้าหนีไม่พ้นแน่ ต้าเป่า
เย้ย
นี่
จ้า โอ้ย โอ้ย
ใจกล้ามากนะกล้าขโมยของของข้าเลี้ยงปีเหรอ
โอ้ยคุณชายไว้ชีวิตข้าด้วยข้าไม่กล้าแล้วอย่าถีบข้าอีกเลยจุก โอ้ย
นี่คุณชายปี เมื่อกี้เขาได้เงินจากเราไปทำไมยังกินของพวกนี้ล่ะ
มาที่นี่แหละ
จุ่ม สนุกจริงๆ
พ่อกลับมาแล้วมีของกินแล้วนะนี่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 พวกเจ้าอย่าแย่งกันสิ นี่ลูกนี้ของเจ้านะค่อยๆแบ่งกันกินนะ ดีมากแบบนั้นแหละ
อร่อยที่สุด
นี่ไงนี่ ค่อยๆกินนะค่อยๆกินนะเดี๋ยวติดคอ กินดีๆนะ
เด็กพวกนี้เป็นลูกของเจ้าอย่างนั้นเหรอ
อ๋อไม่ใช่อะพวกเขาเป็นเด็กกำพร้า
เป็นคนดีสิเว้ย
เขาชื่อเอ้อเปา แม่ของเขาเพิ่งป่วยตายไม่นาน อ๋อแล้วส่วนคนนี้ชื่อซานเปาบ้านเขาเกิดไฟไหม้พ่อแม่ตายหมดก็เลยมาอยู่นี่ แล้วก็คนนี้ชื่อซื่อเปาพ่อเขาคิดจะขายเขาไปที่ญี่ปุ่นแต่เขาไม่ยอมไปข้าก็เลยรับเลี้ยงเขาไว้
เด็กพวกนี้ถูกเจ้ารับมาเลี้ยงเหรอ
อ๋อ <laughs> ใช่แล้วล่ะ เฮ้ยเพราะข้าไม่ดีเองเห็นเด็กๆพวกนี้น่าสงสารมากไม่มีใครดูแลก็เลยรับพวกเขามาเลี้ยงรับมาเรื่อยๆจนมีเด็กเต็มบ้านไปหมดแบบนี้ตอนแรกข้าทำงานอยู่ที่ร้านขนมปังฝรั่ง เพราะข้ารับเลี้ยงเด็กๆพวกนี้ถึงถูกไล่ออกจากร้าน แถมยังต้องหลอกพวกเจ้าด้วย
แต่ว่าเมื่อกี้เจ้าเพิ่งได้เงินจากเราไปทำไมยังให้เด็กๆ
เจ้าอยากจะถามข้าว่าทำไมต้องกินของพวกนี้ใช่ไหมก็เพราะอู่เป่านะสิวันก่อนอยู่ดีๆเขาก็เป็นไข้ขึ้นมา ต้องใช้เงินพาเขาไปหาหมอก็เลยไปกู้เงินมาเจ้าหนี้พวกเนี้ยโหดร้ายมากเลยดอกเบี้ยทวีคูณทุกๆวัน ที่ข้าขโมยของของพวกเจ้าก็เพื่อจ่ายดอกเบี้ย
เข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย ยืมเงินนิดหน่อยไปหาหมอยังคิดดอกอีกยุติธรรมอยู่ไหนเนี่ย
ยุติธรรมเหรอพวกคนรวยถึงมีความยุติธรรมคนยากจนอย่างเราจะไปหาความยุติธรรมจากที่ไหน
น่าโมโหจริงต้าเบา พาข้าไปหาเจ้าหนี้คนนั้นสิข้าจะช่วยเจ้าเองนะ
เฮ้ยนี่อย่าเด้อ พวกเขาไม่ใช่คนดีดุร้ายมาก ตีคนไม่ดูหน้า
ข้าเลี้ยงปีเจอคนทุกประเภทแต่ไม่เคยเจอคนเลวเลยไปสิ นี่เจ้าหลอกนักท่องเที่ยวทุกวันอย่างนั้นเหรอต้าเป่า
ไม่ใช่เนอะวันนี้ข้าเห็นตำรวจตามหาพวกเจ้าก็เลยเลือกพวกเจ้ามาเป็นเหยื่อเอาจริงสิตำรวจตามหาพวกเจ้าทำไม
นี่อย่าพูดเรื่องนี้เลยนะ
นี่ คุณชายปี เจ้าลืมไปแล้วเหรอ เจ้าช่วยคนผิดทุกครั้งอะเจ้าช่วยฉีนานฉีเป่ยเข้าร่วมแข่งขันถูกพ่อของเจ้าลงโทษสำนึกผิด1 เดือนเต็มๆ ต่อมาก็ช่วยไล่ซานสุดท้ายก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนต้องหนีมาอยู่ที่นี่ คุณชายปีพวกเขามีคนมากเขาว่าเจ้าอย่าไปดีกว่าเราไม่เอาสัมภาระก็ได้นะ ที่นี่ไม่ใช่ฝอซานนะรู้ไหม
งั้นเอาอย่างนี้นะข้าเป็นคนขโมยของของพวกเจ้าข้าไปคุยกับดาวปาเองให้เขาคืนของให้พวกเจ้าอ่ะ
ต้าเบา
เหรอ
เมื่อข้าตัดสินใจแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลง
คุณชายปี
อ๋อนายท่าน
อ๋ออาชาย เจ้าจะไปไหนอ่ะ
เออ ข้าจะไปไปรษณีย์โทรเลขไปหาเพื่อนๆที่ฮ่องกง ให้พวกเขาช่วยตามหาคุณชายปีกับเสี่ยวมันโถ เฮ้ยนี่ก็ผ่านไปหลายวันแล้ว
อืม
ข้า
อาชาย
เฮ้ย
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเซมอนโถจะต้องไม่เป็นอะไร
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีสิ นายท่านข้าไปก่อนนะ
อืม
โอ้จริงสิ
อืม
นายท่าน จดหมายฉบับนี้เป็นของแม่นางก้าว ข้าลืมเอาไปให้นางรบกวนท่านเอาไปให้นางทีนะ
อ๋อเอามาสิ
นายท่าน
พี่เคยคะอาชัยอยู่ไหน
อ๋อก็เพิ่งออกไปข้างนอกอ่ะมีธุระอะไรเหรอ
อ๋อเขาบอกว่ามีจดหมายของข้าข้ามาเอาจดหมาย
อ๋อเขาฝากไว้ให้แล้วล่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
คุณหนูเป็นอะไรเหรอ
เฮ้ยไม่นานเข้า
คุณหนู
ไม่นานเข้า
คุณหนู คุณหนู
เร็วเข้าพาเข้ามาข้างใน โอ้
คุณหนู คุณหนู คุณหนูฟื้นแล้วเหรอ
พี่เคย ทำไมเขามานอนอยู่ที่นี่ล่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเขามอบจดหมายนี้ให้เจ้า เจ้ายังไม่ทันอ่านก็เป็นลมไป
จดหมายเหรอคะ ทำไมเป็นอย่างนี้ หลันเซียน
ฮะ
ข้ากำลังฝันไปหรือเปล่า งั้น ข้าขอเป็นลมอีกครั้งได้ไหม
ฮะ
เอ๊ะคุณหนู
อ้าว เฮ้ยเป็นง่าย
คุณชายปีเจ้าจะไปหาดาวปาจริงเหรอ
บอกว่าไปก็ต้องไปสิ
ก่อนจะไปหาเขา เจ้าอยากรู้ไหมว่าเขาเป็นคนยังไงอะ
รู้ไม่รู้ก็ต้องไปอ่ะไม่รู้ซะดีกว่านะ
นี่ ตาเป่า
อ๋อดาวปาคนนั้นเป็นลูกพี่ในเขตโมซินหลินเขาคุมทั้งบ่อนแล้วก็ยาเสพติด แม้แต่พวกตำรวจก็ยังไม่กล้าไปแตะต้องเขาเลย
นี่เมื่อเขาค้ายาเสพติดก็แปลว่าเป็นโจรนะสิมันน่ากลัวยังไงล่ะพวกโจรเนี่ย
นี่เขาดุมากเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่นะพี่ดาวปาคนนั้นกลัวคนคนหนึ่งมากเลยชื่อว่าอาหัว
อาหัว
แล้วเขาเป็นใครล่ะ
ข้าก็ไม่รู้สรุปแล้วคนในเขตโมซินหลินได้ยินชื่อของอาหัวก็ต้องให้เกียรติเขา
ข้าสนใจอาหัวคนนี้มากกว่าแล้วล่ะ
เอ๊ะ เฮ้ย
ผู้ชายปีเขาอยู่ข้างใน
เสี่ยมันโถ จะเป็นผู้หญิงไม่สะดวกรออยู่นี่นะ
เฮ้ยนี่ทำไมเล่า เพราะอะไรเพราะอะไร
โอ้
ตอนอยู่ฟอซาเนี่ยเจ้าไปไหนเขาก็ตามเจ้าไปที่นั่นนะ
เฮ้ยเจ้าก็รู้ที่นี่ไม่ใช่ฟอซานนี่คือฮ่องกงนะถ้าจะเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ข้าจะบอกอาฉายว่ายังไงเล่า อุ๊ย ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร อ้าวตาเปา มีอะไรเหรอเอาเงินมาใช้หนี้พี่เดาเหรอ ฮะ
อ๋อใช่ข้ามาหาพี่เดาปาข้ามีเรื่องอยากคุยกับเขา
รอเดี๋ยวนะ นี่พี่เดาปา
อืม
ตาเปาบอกว่าไม่ได้อยากคุยกับพี่
อืม
มา
พี่ดาวปา
ต้าเปา มีอะไรเหรอ
คือว่าพี่ดาวปาของที่ข้าเอามาให้พี่วันนี้ ขอคืนได้ไหมครับ
เฮ้ยขอคืน เจ้าเห็นพวกเราเป็นใคร กล้ามาทวงของคืนเหรอ
คือข้าแบบว่า
อ๋อ ความจริงแล้วคนที่มาขอคืนเนี่ย คือข้าเอง
โอ้ น้องชายคนนี้ มาจากไหนเหรอ
โอ้ฝอซานเหลียงปี
เหลียงปี
อืม
ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
เออ
<laughs> พวกเจ้าเคยได้ยินไหมฮะ
ไม่ไง
ไม่
ไม่
ไม่เคย
เคย
รู้จักไม่เคยได้ยิน
มี นามบัตรแจกไหมล่ะมีไหม
เจ้ามาที่นี่ คิดจะทำอะไร
อ๋อเข้ามาที่นี่จุดประสงค์มีสองอย่าง อย่างแรกก็คือ ต้าเป่าเอาของของข้าไปเจ้าก็เอาของของเขามาสรุปแล้วก็คือของของข้าแต่เจ้าไม่ยอมคืนให้ต้าเป่าข้าก็เลยมาขอคืนด้วยตัวเองไงเรื่องที่สองข้ารู้ว่าต้าเป่ามายืมเงินเจ้าแต่เจ้าคิดดอกแพงมากเลยเพราะงั้นข้าอยากจะให้เจ้าลดดอกนิดหน่อยนะ
ไอ้น้องชายเจ้าคิดว่าข้าเปิดมูลนิธิเหรอ
เออ เออเอย
ฮะ ถ้าข้าลดดอกให้ทุกคนแล้วข้าจะกินอะไร พี่น้องของข้าใช้พวกเขากินลมเหรอฮะ
โอ้ <laughs> เออแต่เจ้าไม่รู้ว่าต้าเป่ามายืมเงินเจ้าไปช่วยเด็กกำพร้านะเจ้าคิดดอกแพงขนาดนั้นเน่ะเหมือนจะไม่มีน้ำใจเมื่อไม่มีน้ำใจจะเป็นลูกพี่ได้ยังไงเลวมากนะเนี่ย
หลอกด่าเลยในเมื่อเจ้าเอ่ยปาก ข้าเดาปา จะแสดงน้ำใจให้ดู นี่ พวกเจ้าฟังให้ดีนะหนึ่ง ของที่ต้าเป่าเอามาให้ข้า ข้าเอาไปขายแล้ว
ฮะ
สอง ต้าเป่ามากู้เงินกับข้า เดิมข้าคิด50% แต่ข้าจะเห็นแก่หน้าเจ้า เพิ่มไปอีก80
ว่าไงนะโอ้โห
<laughs> เป็นไง ไอเด็กบ้า ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมกล้ามาต่อรองกับข้าเลย เอา นี่ ข้าให้คำตอบกับเจ้าแล้วทำไมยังไม่ไปอีก ฮะ ไปสิ อุ้ยโอ้โหโดนอะไรวะ มึงเห็นเปล่า ไม่เห็นพี่
อืม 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 อืม
อุ้ย ข้าขอสู้กับเจ้าตัวต่อตัว
เออเออ
เฮ้ย
กลัวว่าเจ้าจะไม่พูดคำคำนี้ซะอีกอะนะ
เฮ้ย
โอ้
เป็นไง
นึกบอกว่าสู้กันตัวต่อตัวไม่ใช่เหรอนี่มันหมาหมูชัดๆเลยนี่
เจ้าเห็นข้าดาวปลาเป็นอะไรฮะ
หมาดิงั้น เออ
เอางี้นะ ถ้าเจ้า เอาชนะลูกน้องของข้าได้ ข้าจะสู้กับเจ้าตัวต่อตัว
ยุติธรรมดีจัง
ใช่
เออ
ทำไม กลัวมากเหรอ
เออ ไม่ใช่เออ กลัวน้อยไปอ่ะ
เอาเจ้า
เฮ้ย
พี่
เฮ้ยเจ้า
อัดมาเลย
เฮ้ยทำไมยังไม่ออกมาอีก
นี่ไอ้หมอนั่นใจกล้ามากกล้าไปสู้กับพี่เดาปา
นั่นสิข้าว่ามันไม่รอดแน่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยักษ์นี่
เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนอะ โถ่เอ้ย หาเหลียงปีก็ไม่เจอ แล้วจำทางออกไม่ได้อีก ก็จะทำยังไงดี เขาบอกแล้วว่าอย่ามา
น้องชาย มีอะไรให้ช่วยไหม
เฮ้ย
คุณชายปีช่วยด้วย ช่วยข้าด้วยคุณชายปี
นี่
ไอเด็กบ้าสองคนนี้ฮะใจกล้ามากนะ กล้ามาก่อเรื่องในเขตของข้าเดาปา บอกมา ให้ข้าตัดมือขวาหรือมือซ้ายของพวกเจ้าเนอะ
พี่ดาวปาข้าต้องการมือทั้งสองข้าง
เด็กๆตัดมือของต้าเป่าก่อน
อย่าไม่นะพี่
ไอเด็กบ้าหัวเราะอะไร
เจ้าเป็นถึงลูกพี่ใหญ่นี่นะ รู้จักคำว่าอายบ้างไหม แน่จริงก็ตัดเองสิทำให้ลูกน้องตัดเล่าปล่อยต้าเป่าแล้วตัดมือข้าสิไอ้โง่
อุ้ย ไอเด็กบ้าเอ้ยเจ้าแน่มาก เอามีดมา
เริ่มกล้าขึ้นแล้วเหรอ
บอกมา ให้ข้าตัดมือซ้ายก่อนหรือว่าตัดมือขวา
ตามใจเจ้า
เฮ้ยได้ ข้าจะสงเคราะห์เจ้า
หยุดนะ
แน่จริงก็เข้ามาสิมาเลย
ได้ ข้าจะสงเคราะห์เจ้า
หยุดเลย
ฮะ